สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ วันนี้ป้าอ้อยจะพามาชมต้นตาลสวยๆนะคะ ต้นตาลจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วเนาะในปัจจุบันตามท้องไร่ท้องนาที่เคยเห็น นอกจากทางแถวจังหวัดเพชรบุรีที่เห็นเยอะที่สุดนะคะ ทีนี้ป้าอ้อยอยากได้มาแต่งสวนสักไม่กี่ต้นหรอกค่ะ แต่หาดูแล้วแถวๆบ้านไม่มีเลย วันนี้ก็เลยพาแวะมาที่แถวชัยนาทค่ะ นี่คือต้นตาลแถวจังหวัดชัยนาทนะคะ รถขนต้นตาลมาจากจังหวัดชัยนาทก็มาถึงแล้วนะคะ แต่ต้นใหญ่ๆ ต้นตาลยักษ์นะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ต้นต้นตาลใหญ่จริงๆค่ะ โคนต้นนี่โคนต้นนี่ใหญ่มากๆค่ะ ขุดหลุมประมาณสองเมตรอะค่ะ เนี่ย พอดีจะเอามาลงที่โคกหนองโดนโมเดลส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งถึงจะกลับเอาไปลงไว้ที่บ้านสวนของป้าอ้อยนะคะ ต้นยาวใหญ่เลย อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ได้เห็นได้ดูค่ะ ต้นตาล ก็เลยไปหาซื้อมาเพื่อที่จะเอามาปลูกไว้ที่บ้านที่สวน นี่ก็คือตาล ตาลคู่หรือตาลแฝด ต้นไม่ใหญ่ค่ะ อันนี้ต้นประมาณสี่เมตร สี่เมตรกว่าๆห้าเมตรนี่ค่ะ ประมาณเนี้ย ก็จะเอามาลงไว้ข้างๆศาลตรงหน้าบ้าน ชอบต้นตาลเป็นทุนอยู่แล้ว ก็เลยอยากได้ต้นตาลมาปลูกตั้งนานแล้ว มันหาไม่ได้นะคะ หาไม่ค่อยเจอค่ะ เพิ่งไปเห็นอยู่โน่นอ่ะ มีเพื่อนเขาไปไปให้เจอเขาก็เลยบอก ก็เลยได้เอามาปลูกประดับบารมี อย่างนี้ มาอย่างนี้ ลงผ้านี้เลย นี่ก็จะหย่อนลงไปในหลุมที่เราเตรียมไว้ ต้นเล็กต้นใหญ่ราคาแพงๆค่ะ ราคาสูงเหมือนกัน ต้นตาลก็ราคาขั้นต่ำ
ตั้งให้ตรงก็โอเคละ
ตั้งแต่ต้นไซส์เล็กมาก็ประมาณ ประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นหก สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่นค่ะ ราคา ซื้อเยอะไม่ไหวเลยได้มาลงไว้สองสามต้น ต้น ต้นที่กำลังปลูกอยู่ก็เป็นรวมค่าส่งแล้วก็ประมาณหมื่น หมื่นห้านะคะ ไม่ใช่ประมาณนะคือราคาที่ซื้อจ่ายเงินเขานะหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ตั้งเสร็จแล้วก็จะกลบ ตอนนี้ตรงนี้นะคะ เป็นตาลคู่ กำลังกลบดิน ตรงส่วนโค้งของริมสระเนี่ยมันจะไม่มีต้นไม้อยู่พอดีก็เลยเอามาลงไว้ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ต้นตาลที่ใหญ่ ใหญ่กว่าทุกต้นที่ ที่นำมาส่งวันนี้นะคะ ยาวสิบเมตรอัพเลยค่ะ สิบเมตรขึ้นไปเลย แต่ว่ามันจะเป็นต้นเดี่ยวตรงสวยสูงตระหง่าน เอามาตั้ง ประดับบารมีไว้หน้าบ้านตรงทางเข้า เพื่อให้ลูกหลานได้ ได้รู้จักต้นตาลได้อนุรักษ์ไว้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีให้ลูกหลานได้เห็นแล้ว แถวแถวภาค อีสานนี่จะไม่มีสวน ที่ขายต้นตาลเลยนะคะ หา หาดูมานานแล้วค่ะ ไม่มี แต่ก็จะมีตามท้องไร่ท้องนาบ้าง ขุดหลุมไว้สองเมตร ลึกหนึ่งเมตรนะคะเนี่ยหลุมที่กำลัง หย่อน เจ้าต้นตาลยักษ์ลงเนี่ย มันหนักใหญ่มากก็ต้องระวัง กลัวมันจะหลุด <laughs> นี่แหละค่ะ วันนี้ป้าอ้อยก็พาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆมาชมต้นตาลนะคะ ต้นตาลหรือต้นตาลตะโนดหรือเปล่าเขาเรียกนะคะ ก็ เป็นบรรยากาศหนึ่งที่ สวยงามที่ชื่นชอบถ้าคนรักต้นไม้ก็จะ ก็จะดูแล้วเพลิดเพลินไปไปด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะคะ กดติดตามให้ป้าอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย